สวัสดีค่ะ มาพบกับนิวและบ้านสบู่ช่อผกาทำสบู่ง่ายๆได้ที่บ้านนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาพูดถึงเรื่องของแอลกอฮอล์กันค่ะ แอลกอฮอล์ที่เราจะพูดถึงในวันนี้ก็คือเอทิลแอลกอฮอล์ 95% นะคะจำนวน 1 ลิตรนะคะ หรือว่าปริมาตร 1,000 ml นะคะ จะมีน้ำหนักเท่าไหร่ค่ะ จะมีน้ำหนักเท่ากับ 1 กิโลหรือเปล่า หรือว่าจะมีน้ำหนักเท่าไหร่ วันนี้เรามาหาคำตอบไปพร้อมๆกันค่ะสำหรับปัญหาที่นิวเจอบ่อยๆนะคะ ก็คือลูกค้าหลายๆท่านค่ะ ยังไม่เข้าใจนะคะ แล้วก็ยังเข้าใจผิดนะคะ คิดว่าแอลกอฮอล์ 95% จำนวน 1 ลิตรเนี่ย มันจะต้องหนัก 1 กิโลนะคะ ซึ่งไม่ใช่นะคะ แอลกอฮอล์ปริมาตร 1 ลิตรนะคะ หรือปริมาตร 1,000 ml เนี่ย จะมีน้ำหนักอยู่ที่ประมาณ 800 กรัมนะคะ เมื่อบรรจุในแกลลอนนี้นะคะ แกลลอนนี้ก็จะหนักประมาณ 100 กรัมนะคะ ดังนั้น 1 ขวดแกลลอนเนี่ยนะคะ ที่บรรจุแอลกอฮอล์ 1 ลิตรเนี่ย ก็จะมีน้ำหนักประมาณ 900 กรัมนะคะ เดี๋ยวเราลองมาชั่งดูนะคะว่าหนัก 900 กรัมหรือเปล่า นี่เลย มาชั่งไปพร้อมๆกันเลยนะคะ อันนี้นะคะก็คือเอทิลแอลกอฮอล์ 95% นะคะจำนวน 1 ลิตรนะคะ หรือว่า 1,000 ml นั่นเองนะคะ มาชั่งดู แอลกอฮอล์ 1 ลิตรนะคะ พร้อมกับขวดบรรจุนะคะ น้ำหนักรวมก็คือประมาณอยู่ที่ประมาณ 900 กรัมนะคะ ดังนั้นนะคะ ใครที่ซื้อแอลกอฮอล์จำนวน 1 ลิตรไปนะคะ น้ำหนักพร้อมขวดแกลลอนแบบนี้นะคะ จะต้องได้ประมาณอยู่ที่ 900 กรัมนะคะ ไม่ใช่ 1 กิโลนะคะ เดี๋ยวนิวจะมาอธิบายเหตุผลแบบวิทยาศาสตร์ให้เพื่อนๆเข้าใจกันนะคะ สิ่งที่หลายๆคนเข้าใจ ตรงกันนะคะ นั่นก็คือน้ำนะคะ น้ำ 1 ลิตรเนี่ยจะมีน้ำหนักเท่ากับ 1 กิโลค่ะ อันนี้เป็นข้อเท็จจริงที่ถูกต้องนะคะ แต่ว่าแอลกอฮอล์ 1 ลิตรนะคะ ไม่ได้หนัก 1 กิโลนะคะ อันนี้เราต้อง อธิบายกันตรงนี้เลยนะคะว่า เพราะว่าเนื่องจากน้ำเนี่ยมีค่าความหนาแน่นหรือว่าค่าดีเนี่ยนะคะ เท่ากับ 1 กรัมต่อลูกบาศก์เซนติเมตรนะคะ ข้อมูลตรงนี้เพื่อนๆสามารถ search Google ดูได้เลยนะคะ ส่วนแอลกอฮอล์ 95% ทางฝั่งนี้นะคะ เขาจะมีค่าดีอยู่ที่ หรือว่าค่าความหนาแน่นของสารนะคะ อยู่ที่ 0.8 กรัมต่อลูกบาศก์เซนติเมตรนะคะ เห็นไหมคะ เพื่อนๆจะเห็นว่าค่าดีนะคะของสาร 2 ตัวเนี้ยมันไม่เท่ากันนะคะ มันจึงทำให้ ในปริมาตร 1 ลิตรเนี่ยน้ำหนักของน้ำจะอยู่ที่ 1 กิโลแต่ว่าน้ำหนักของแอลกอฮอล์เนี่ยจะอยู่ที่ 800 กรัมนะคะไม่ถึง 1 กิโลเนาะอ่ะเดี๋ยวจะมาอธิบายฝั่งของน้ำก่อนนะคะน้ำ มีค่าดีอยู่ที่ 1 กรัมต่อลูกบาศก์เซนติเมตรนั่นก็หมายความว่าในปริมาตรนะคะหรือว่าในภาชนะบรรจุที่1ลูกบาศก์เซนติเมตรนะคะ น้ำจะมีน้ำหนักก็คือ 1 กรัมนะคะ หรือว่าในปริมาตรที่สามารถบรรจุได้ 1,000 นะคะในปริมาตร 1,000 ลูกบาศก์เซนติเมตรหรือว่า 1,000 ml เนี่ยนะคะ ml กับลูกบาศก์เซนเนี่ยเป็นหน่วยเดียวกันนะคะ น้ำในปริมาตร 1,000 ลูกบาศก์เซนติเมตรนะคะก็จะมีน้ำหนักอยู่ที่ 1,000 กรัมหรือว่า 1 กิโลนั่นเองค่ะนะคะ 1,000 กรัมกับ 1 กิโลนี้คือหน่วยเดียวกันนะคะ ส่วน 1,000 ลูกบาศก์เซนนะคะหรือว่า 1 ลิตรนะคะ ก็คือหน่วยเดียวกันนะคะดังนั้นนะคะนั่นก็แปลว่าน้ำในปริมาตร 1 ลิตรนะคะจะมีน้ำหนักอยู่ที่ 1 กิโลนะคะ เข้าใจเนาะ โอเคต่อไปเรามาฝั่งของแอลกอฮอล์กันบ้างนะคะแอลกอฮอล์ 95% จะมีค่าดีหรือว่าค่าความหนาแน่นของสารเนี่ยอยู่ที่ 0.8 กรัมต่อลูกบาศก์เซนติเมตรแปลว่าอย่างไรนะคะเดี๋ยวเราจะมาอธิบายทีละบรรทัด ให้เหมือนกับฝั่งน้ำนะคะนั่นก็คือในปริมาตร 1 ลูกบาศก์เซนติเมตรนะคะ แอลกอฮอล์เนี่ยจะมีน้ำหนักอยู่ที่ 0.8 กรัมนะคะ โดยประมาณนะคะค่าความหนาแน่นของแอลกอฮอล์ 95% เนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณ 0.8 กว่าๆนะคะนิวก็เอาประมาณเป็น 0.8 กรัมละกันเพื่อความง่ายนะคะ ต่อไปนะคะอีกหนึ่งบรรทัดก็คือ 1 ลูกบาศก์เซนติเมตรนะคะถ้าเราจะทำเป็น 1,000 ลูกบาศก์เซนติเมตรนะคะ ในปริมาตร 1,000 ลูกบาศก์เซนติเมตรแอลกอฮอล์เนี่ยก็จะมีน้ำหนัก 800 กรัมนั่นเองนะคะอันนี้ก็คือเป็นการเทียบบัญญัติไตรยางศ์ง่ายๆนะคะ เนาะ เห็นไหมคะ 1,000 ลูกบาศก์เซนแอลกอฮอล์ 95% เนี่ยจะมีน้ำหนักอยู่ที่ 800 กรัม 1,000 ลูกบาศก์เซนก็คือ 1 ลิตรนั่นเองนะคะ อันนี้เป็นแบบความรู้พื้นฐานมากๆเลยนะคะอันนี้ทุกคน ควรจะทราบไว้นะคะเวลาเราไปซื้อสารอะไรอย่างเงี้ยเนาะหน่วยแต่ละอย่างเนี่ยมันจะไม่เหมือนกันเนาะ1 ลิตรนะคะแอลกอฮอล์ 95% จำนวน 1 ลิตรเนี่ยมันก็จะมีน้ำหนักก็คือ 0.8 กิโลนะคะ ตรงนี้นะคะนิว คิดว่าอธิบายแบบ ง่ายๆมากๆเลยนะคะเนาะ ข้อสรุปก็คือน้ำนะคะใน จำนวน1ลิตรเนี่ย แก้วตวงของเราเนาะ บีกเกอร์ของเราเนี่ยนะคะถ้าน้ำตวงอยู่ที่1ลิตรเนี่ย นะคะเห็นชัดไหมคะ นี่ใช้มือบังอย่างนี้เนาะ ถ้าน้ำปริมาตร1ลิตรถ้าเราเติมน้ำเต็มบีกเกอร์1ลิตรเนี่ยน้ำหนักของน้ำเนี่ยก็คือจะได้1กิโลนะคะแต่ว่าถ้าเป็นแอลกอฮอล์เนี่ยถ้าเราเติมแอลกอฮอล์จนเต็ม1ลิตรเนี่ยน้ำหนักของแอลกอฮอล์ก็จะได้อยู่ที่ 0.8 กิโลหรือว่า800กรัมนะคะ โอเคเนาะ เดี๋ยวเราจะมา เทให้ดูกันเลยนะคะเราจะมาทำการทดลองง่ายๆนะคะนั่นก็คือนำน้ำนะคะตวงให้ได้ ถึงขีดปริมาตร 1,000 ml ตรงนี้นะคะ เราลองมาดูซิว่าน้ำ 1,000 ml จะเท่ากับ1กิโลกรัม หรือว่า 1,000 กรัมอย่างที่นิวอธิบายไว้เมื่อกี้หรือเปล่านะคะ เทไปเลยอันนี้คือน้ำเปล่านะคะ ให้มันถึงขีด 1,000 ml นะคะ ประมาณละกันเนาะ ตรงนี้นะคะอยู่ที่ขีด 1,000 ml แล้วนะคะน้ำหนักก็จะอยู่ที่ประมาณ1กิโลนะคะหรือว่า 1,000 กว่าๆนิดๆนะคะ 1,000 กรัมเนาะ เศษมัน 23 เราประมาณเอานะคะก็คือ1กิโลนั่นเองนะคะเห็นไหมคะอันนี้คือน้ำเปล่าปริมาตร 1,000 ml นะคะก็จะหนักประมาณ 1,000 กรัมนะคะ เดี๋ยวนิวจะมาให้ดูตรงขีดบีกเกอร์แล้วกันนะคะ เห็นไหมคะนี่เลย ประมาณเห็นไหมคะ1ลิตรนี่เนาะ 1,000 เห็นไหมคะ ตรงนี้เพื่อนๆเห็นไหมคะ 1,000 ml นะคะ ก็จะอยู่ที่น้ำหนักประมาณ 1,000 กรัมนั่นเองนะคะอันนี้เป็นการโดยประมาณนะคะน้ำเปล่า1ลิตรนะคะก็จะหนัก1กิโลนั่นเองนะคะต่อไปเราไปดูสารตัวต่อไปนั่นก็คือเอทิลแอลกอฮอล์ 95% นะคะเราจะทำแบบนี้บ้างนะคะว่ามันจะหนักกี่กรัมเนาะ นี่เลยนะคะตัวต่อไปนั่นก็คือเอทิลแอลกอฮอล์ 95% จากแกลลอน1ลิตรนะคะตรงนี้มันจะมีปริมาตร ไว้นะคะแต่ว่าไม่ค่อยเห็นอาจจะไม่ค่อยชัดเนาะ มันจะมีขีดบอกไว้นะคะตรง 1,000 ml ตรงนี้เนาะ เดี๋ยวเราจะมาชั่งกันเลยนะคะเทไปเลยนะคะหมดขวด นะคะ กระเด็นเล็กน้อย โอ้ จะบอกว่าทางร้านเรานะคะแถมไปเยอะมากนะคะทางบ้านสบู่ช่อผกาของเราใส่ไปให้เยอะมากเห็นไหมคะ โอ้โห เกินปริมาตรเลยนะคะ ก็คือ อันนี้เป็นแอลกอฮอล์จริงๆนะคะเห็นไหมคะ ถ้าเป็นแอลกอฮอล์ก็คือมันจะล้างพวกหมึกเคมีอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าน้ำมันจะไม่ล้างเนาะเดี๋ยวลองดูว่าน้ำจะล้างหรือเปล่า เห็นไหมคะ อันนี้คือน้ำอันนี้บิ๊กเกอร์น้ำนะคะ อันนี้เราเอาแอลกอฮอล์จริงๆมาให้เพื่อนเพื่อนทดลองนะคะโอเคเนาะเห็นไหมเมื่อกี้แอลกอฮอล์มันกระเด็น ล้างสารเคมีเลย เห็นไหมคะ แอลกอฮอล์นะคะสรุปแล้วนั่นก็คือแอลกอฮอล์ 95% 1 ลิตรนะคะจะน้ำหนักไม่ถึง1กิโลนะคะเห็นไหมจะหนักแค่800กว่ากรัมนะคะมาเดี๋ยวมาดูใกล้ๆกันเลยนะคะนี่เลยนะคะโอ้โห นี่เห็นไหมคะ นิวใส่เลยไปให้เยอะมากเลยนะคะใครที่ซื้อแอลกอฮอล์จากบ้านสบู่ช่อผกาเนาะ เพื่อนๆก็ จะได้แบบเยอะมากเห็นไหมคะประมาณนะคะแอลกอฮอล์ 95% ประมาณ1ลิตรนะคะประมาณ 1,000 ml ตรงนี้นะคะก็จะอยู่ที่น้ำหนัก800กว่ากรัมนะคะ800กรัมซึ่งไม่ได้หนัก1กิโลเสมอไปนะคะคลิปนี้ก็น่าจะเป็นประโยชน์นะคะแล้วก็ทำให้เพื่อนๆลูกค้าหลายๆท่านนะคะเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะคะจากการทดลองในครั้งนี้นะคะก็สามารถทำให้เราสรุปได้ว่าน้ำ1ลิตรนะคะก็จะมีน้ำหนัก1กิโลนะคะส่วนแอลกอฮอล์ 95% จำนวน1ลิตรนะคะจะมีน้ำหนัก800กรัมนะคะข้อสรุป สารบนโลกนี้นะคะแต่ละตัวเนี่ยในปริมาตรที่เท่ากันนะคะนั่นคือปริมาตร1ลิตรเนี่ยจะมีน้ำหนักไม่เท่ากันนะคะ เพราะเนื่องจากค่า D นะคะหรือว่าค่าความหนาแน่นของสารเนี่ยนะคะไม่เท่ากันค่ะน้ำนะคะยกตัวอย่างนะคะน้ำเนี่ยค่า D จะเท่ากับ1นะคะแอลกอฮอล์ 95% ค่า D จะเท่ากับ 0.8 นะคะเดี๋ยวเราลองไปชั่งสารตัวอื่นๆดูกันบ้างนะคะว่าจะมีผลเป็นอย่างไรค่ะเพื่อความกระจ่างมากยิ่งขึ้นนะคะอย่าลืมนะคะว่าสารแต่ละตัวนะคะในปริมาตรที่เท่ากันน้ำหนักจะไม่ได้เท่ากันนะคะหรือว่าสารน้ำหนักเท่ากันนะคะปริมาตรก็จะไม่เท่ากันนะคะโอเคเนาะอย่างเช่นน้ำหอม2ขวดนี้นะคะน้ำหอม2ขวดนี้จากบ้านสบู่ช่อผกาเนาะ ในขนาดบรรจุ60กรัมนะคะน้ำหอมกลิ่นวานิลา60กรัมแล้วก็น้ำหอมกลิ่นมะขาม60กรัมนะคะเดี๋ยวเราจะมาดูนะคะว่า น้ำหนักเท่าไหร่นะคะอันนี้ก็คือน้ำหอม60กรัมแล้วก็ขวดน้ำหอมนะคะจะหนัก73กรัมค่ะขวดน้ำหอม กับน้ำหอมที่อยู่ในขวดแห่งนี้นะคะ <laughs> ที่อยู่ในขวดนี้นะคะ หนักรวมกัน 133 กรัมค่ะ นี่เห็นไหมคะ กลิ่นมะขามเนาะ 133 แล้วน้ำหอมวานิลาขนาด 60 กรัม แล้วก็ขวดอีก 73 กรัมนะคะ ก็จะหนัก 133 เท่ากันนะคะ น้ำหนักเนี่ยเท่ากัน นะคะ แล้วปริมาตรเท่ากันหรือเปล่านะคะ เห็นไหมคะ อันนี้ปริมาตรไม่ได้เท่ากันนะคะ เห็นไหมคะ น้ำหนักรวมขวดเนี่ย 133 เท่ากัน แต่ว่าปริมาตรเนี่ยไม่เท่ากัน เนื่องจากความหนาแน่นของสารนะคะ ไม่เท่ากันนะคะ สารแต่ละชนิดมีค่าดีไม่เท่ากันนะคะ เดี๋ยวมาดูตรงนี้บ้างนะคะ อันนี้ก็น้ำหอมขนาดบรรจุ 60 กรัมเหมือนกันนะคะ แต่ว่าเอาใส่ขวดใหญ่เนาะ เพราะว่าถ้าใส่ขวดเล็กเนี่ยปริมาตรมันจะล้นนะคะ เห็นไหมคะ อันนี้ก็ หนัก 165 กรัมนะคะ พร้อมขวดเนาะ อันนี้ก็หนัก 165 กรัมพร้อมขวดเหมือนกันนะคะ แต่ว่าปริมาตรเนี่ยจะต่างกันนะคะ เห็นไหมคะ นี่ชัดเจนเนาะ น้ำหอมส้ม น้ำหอมส้ม 60 กรัมกับน้ำหอมกลิ่นเปปเปอร์มินต์ 60 กรัม เห็นไหมคะ ปริมาตรไม่ได้เท่ากันเสมอไปนะคะ อย่างลูกค้าหลายๆท่านนะคะ ที่ซื้อน้ำหอมกับเราไป แล้วก็ถามว่า เอ๊ะ ทำไมมันไม่เท่ากันคะ เนาะ ก็คือให้เราดูว่าทางร้านเนี่ยระบุจำนวนขายเนี่ยเท่าไหร่นะคะ ทางร้านระบุว่า 60 กรัมเนาะ น้ำหอม 60 กรัม เห็นไหมคะ เราก็ชั่งให้เท่ากันเลยนะคะ เห็นไหมคะ แต่ว่าค่าความหนาแน่นมันไม่เท่ากัน ดังนั้นปริมาตรที่เราเห็นเนี่ยมันก็ไม่เท่ากันนะคะ เอาง่ายๆก็เหมือนกับ ข้าวสาร เราไปซื้อข้าวสาร 1 ลิตร ลองเอามาชั่งสิคะ เราลองเอามาชั่งกิโลนะคะ ว่ามันจะหนัก 1 กิโลหรือเปล่าเนาะ เราจะมาดูสารทางฝั่งนี้กันบ้างนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง อันนี้จะเป็นขวด 1 ลิตรนะคะ ขวด 1 ลิตร แต่ว่าสารที่เราบรรจุเนี่ย เราจะบรรจุให้ 1 กิโลนะคะ เวลาเราขายสารเคมีเนาะ เราก็จะแบ่ง เราก็จะขายเป็น แกลลอนละ 1 กิโล เดี๋ยวเรามาดูตัวนี้กันบ้างนะคะ คือเวลาเราซื้อสารเคมีค่ะ ให้ดู ว่าเขาอะระบุว่าเขาขายเป็นหน่วยเป็นอะไรนะคะ หน่วยเป็นกิโลหรือว่าหน่วยเป็นลิตรนะคะ อันนี้เป็นสารซอร์บิทอลนะคะ จะอยู่ขีดนี้เห็นไหมคะ 1 กิโล อันนี้สารโคโคบีเทนนะคะ จะอยู่ขีดนี้ อันนี้สาร ไดป๊อปเปลีนนะคะ จะอยู่ขีดนี้นะคะ มาดูกันว่าสาร 3 ตัวนี้เห็นไหมคะ จุ 1 กิโลเท่ากันนะคะแต่ว่าปริมาตรที่เราเห็นเนี่ยมันไม่เท่ากันนะคะเห็นไหมคะ ซอร์บิทอลอยู่นี่เห็นไหม อ๋ออันนี้เป็นโคโค่บีเทนอยู่นี่ อันนี้เป็น ไดพอพิลีนนะคะจะอยู่ปริมาตรจะอยู่ตรงนี้เห็นไหมคะน้ำหนักเท่ากันนะคะนี่ลองชั่งให้ดูเลย ไดพอพิลีนเห็นไหมคะ1กิโลนะคะ 1,076 กรัมนะคะ ก็คือไอเศษข้างหลังเนี่ยมันก็คือเป็นน้ำหนักแกลลอนนั่นเองนะคะ 1,076 เห็นไหมคะล่านี้ล่ะ หนักเท่ากันหรือเปล่าเห็นไหมคะอันนี้ก็ 1,076 เห็นไหมคะ น้ำหนักเท่ากันนะคะ อันนี้เป็น 1,082 นะคะ เห็นไหมก็หนักประมาณ1กิโลเนาะ หนัก1กิโลนั่นแหละแต่ว่าปริมาตรเนี่ยมันต่างกันนะคะเดี๋ยวเรามาดูขวดเล็กกันบ้างอันนี้เป็นขนาด250กรัมนะคะบวกขวดบรรจุนะคะมันก็เลยจะมีน้ำหนักรวม291กรัม อย่างตัวนี้นะคะน้ำมันอัลมอนด์ออยล์นะคะ250กรัมเนาะ กับขวดบรรจุมันก็เลยหนัก ประมาณ290นะคะ อย่างตัวนี้ สารเพิ่มฟองนะคะ250กรัมบวกขวดก็หนักประมาณ290เห็นไหมคะว่าขวด2ตัวเนี้ยเท่ากันสินค้า2ตัวเนี้ยบรรจุเท่ากันแต่ว่าปริมาตรเห็นไหมคะต่างกันเห็นไหมคะ โอเคเนาะเป็นยังไงกันบ้างคะ เพื่อนๆก็น่าจะได้ความรู้เกร็ดเล็กๆน้อยๆทางเคมีพื้นฐานนะคะเพื่อนๆคนไหนนะคะที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อให้กำลังใจนิวและบ้านสบู่ช่อผกาของเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย